ภาคใต้ฝนจะลดลงวันไหนคลิปนี้มีคำตอบ ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะหนาวเพิ่มอีกตอนไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมรับฟังทางคุณผู้ช่วยกดติดตาม subscribe ก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมอุตุด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนลงไปพาดผ่านประเทศมาเลเซีย อันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงทำให้แถวบริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วย ภาคเหนือจะมีสภาพอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส แถวบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสภาพอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถวในทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกที่มีสภาพอากาศมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เน้นในจังหวัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกจะมีสภาพอากาศมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เน้นในจังหวัดจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ชอบพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน